สวัสดีครับ ผมพันโทวรบธารเขต
สวัสดีค่ะ ดิฉันร้อยเอกหญิงวรนิดารวยลาภนะคะ วันนี้เราสองคนค่ะมีข่าวจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมมาประชาสัมพันธ์ค่ะ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะกำลังเปิดรับสมัครทหารกองหนุน ทหารกองเกิน ทหารหญิงพ้นราชการ หรือบุคคลทั่วไปค่ะ เข้าเป็นกำลังพลสำรองของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ครับ ซึ่งในปีนี้ครับเราจะเปิดรับสมัครจำนวน สิบสี่ อัตรา โดยเป็นตำแหน่งผู้ที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะทาง เพื่อบรรจุใน สอง หน่วยงานได้แก่ กรมเทคโนโลยีสารสนเทศและอวกาศกลาโหม และกรมการสรรพกำลังกลาโหมครับ ครับ หน่วยงานแรกได้แก่ กรมเทคโนโลยีสารสนเทศและอวกาศกลาโหม เป็นตำแหน่งและอัตราที่บรรจุในศูนย์ไซเบอร์ กรมเทคโนโลยีสารสนเทศและอวกาศกลาโหม จำนวน สอง ตำแหน่ง และบรรจุในศูนย์กิจการอวกาศ กรมเทคโนโลยีสารสนเทศและอวกาศกลาโหม จำนวน สอง ตำแหน่ง อัตราพันตรี
และหน่วยงานที่สองค่ะได้แก่ กรมการสรรพกำลังกลาโหมค่ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งและอัตราที่บรรจุในโครงสร้างของหน่วยประสานงานการระดมสรรพกำลัง ศูนย์ระดมสรรพกำลังในภาวะไม่ปกติค่ะ โดยเปิดรับสมัครจำนวน สิบ ตำแหน่ง สิบ อัตราได้แก่ ตำแหน่งนายทหารประสานงานอัตราพันตรี ดังนี้ค่ะทุกท่านคะ การเข้ามาเป็นกำลังพลสำรองของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ ไม่มีผลกระทบต่องานประจำของท่านแต่อย่างใด และยังสามารถได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ และสวัสดิการตามที่กฎหมายกำหนดอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าตอบแทน ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าพาหนะ และเครื่องแต่งกายของกำลังพลสำรองค่ะ
ครับ โดยเราจะเปิดรับสมัครครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงขอเชิญชวนชายและหญิงที่มีคุณสมบัติและสนใจจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงกลาโหม ในการทำหน้าที่เป็นกำลังพลสำรอง เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับประเทศครับ
โดยสามารถสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองการกำลังสำรอง สำนักกิจการกำลังสำรองและการสัสดี กรมการสรรพกำลังกลาโหมนะคะ และที่เว็บไซต์สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ตามลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ